อำเภอบ่อไร่เข้มเข้าออกพื้นที่สั่งตรวจเข้มกลุ่มเสี่ยงมั่นใจ ควบคุมได้ในสิ้นเดือนนี้ เกาะกูดประสานเสียงปิดรับนักท่องเที่ยวพรุ่งนี้ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อำเภอบ่อไร่เข้มเข้าออกพื้นที่สั่งตรวจเข้มกลุ่มเสี่ยงมั่นใจ ควบคุมได้ในสิ้นเดือนนี้ อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดหลังจากที่สบคประกาศให้ ห้า จังหวัดภาคตะวันออกเป็นพื้นที่ควบคุมการเดินทางเข้มงวด และการเข้าออกจะต้องขออนุญาตนั้น บรรยากาศที่จุดสกัดบ้านคลองลึกตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีนั้นเจ้าที่อสบ่อไร่ทหารนาวิกโยธินตราด ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรหนองบอน อสมบ่อไร่ และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้ตรวจเข้มการเข้าออกในพื้นที่จุดสกัดเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางด้านนาง สายทองตองอ่อนเจ้าที่อสม อำเภอบ่อไร่บอกว่าแม้ด่านคลองลึกจะไม่ค่อยมีรถยนต์ผ่านไปมามากนัก อย่างไรก็ตามจะมีชาวจังหวัดจันทบุรีที่มีสวนผลไม้ที่อยู่ในอำเภอบ่อไร่ เดินทางมาในพื้นที่ทุกวัน และมีชาวบ่อไร่ใช้เส้นทางเดินทางไปยังจังหวัดจันจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดในภาคอีสาน ทางด้านในอำเภอบ่อไร่จึงได้เข้มงวด ไม่ให้มีการเดินทางไปมามากนัก และผู้ที่เดินทางเข้ามาจะต้องแสดงบัตรประชาชน และถูกสอบสวนว่าเดินทางไปไหนมาไหนบ้าง และทำประวัติไว้ ซึ่งจะดำเนินการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่นายพานุวัฒน์พุทธเกษรในอำเภอบ่อไร่ เปิดเผยว่าสถานการณ์วันนี้อำเภอบ่อไร่ได้ปลดล็อกผู้กักตัวไปแล้ว สิบเอ็ด คน หลังกักตัวพบว่าไม่พบเชื้อ แต่ต้องรายงานตัวทุก เจ็ด วัน ขณะที่ยังมีผู้ถูกกักตัวอีก เจ็ดสิบห้า คน ซึ่งคาดว่าภายในสิ้นเดือนมกราคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์การแพร่ระบาดของอำเภอบ่อไร่จะกลับมาสู่สภาวะปกติ ขณะเดียวกันเพื่อป้องกันไม่ให้มีการนำเชื้อมาจากบุคคลภายนอก ทางอำเภอ จึงได้ตั้งจุดสกัดที่บ้านคลองลึก ตำบลหนองบอน และสกรีนคนที่เข้าออกมาในอำเภอบ่อไร่อย่างเข้มงวด หากมาจากพื้นที่เสี่ยงจะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วัน และบางรายอาจจะไม่อนุญาตให้เดินทางเข้ามา และหลังจากนี้จะมีเจ้าที่ เข้าไปตรวจสอบเชิงลึกและเข้าไปเยี่ยมในชุมชนทุกวัน โดยได้ทำการ ทำข้อตกลงกับรพสตทุกแห่งเพื่อดูแลให้เกิดความทั่วถึง สำหรับอำเภอบ่อไร่มีผู้ติดเชื้อจำนวน สาม คน ในพื้นที่ตำบลบ่อพลอย และเกี่ยวข้องกับบ่อนพนันในตำบลแสนตุ้งทั้งหมด เกาะกูดประสานเสียงปิดรับนักท่องเที่ยวพรุ่งนี้ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดเที่ยวเรือให้แค่คนตราด จังหวัดตราดหลังจากที่สบคมีมติให้ ห้า จังหวัด สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มข้นนั้น ได้ส่งผลกระทบต่อจังหวัดตราดแล้ว นายสุทัศน์ทศดาราเจ้าของเรือโดยสารเกาะกูดเอ็กเพรส และเรือสปีดโบ๊ทเปิดเผยว่าทางโรงแรมในอำเภอเกาะกูดจะได้หยุดรับนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมด ซึ่งเรือโดยสารไปเกาะกูดจะลดเที่ยวการเดินทางเรือวันละสองเที่ยวเหลือเพียงหนึ่งเที่ยว และของบุญสิริจาก สองเที่ยวเหลือเพียงหนึ่งเที่ยวเช่นกัน จนถึงสิ้นเดือนนี้ ทำให้ผู้ประกอบการต้องยอมรับกับการขาดทุนทันที ส่วนโรงแรมทั้งหมดจะต้องยอมรับสภาพดีกว่าจะให้มีผู้ติดเชื้อในอำเภอเกาะกูด ขณะที่เทศบาลเกาะช้างใต้และกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชน ได้มีการประชุมหารือถึงมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่เชื้อ ซึ่งทุกฝ่ายมีมติ ปิดและห้ามนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ นายมานพพินโยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างก็ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะช้าง ทั้งบนบกเกาะช้างและแหล่งน้ำแหล่งดำน้ำดูปะการังรวมทั้งที่พักกางเต็นท์ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สามสิบ มกราคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย สำหรับผู้ประกอบการเรือเฟอร์รี่เกาะช้างที่เซ็นเตอร์พอยต์เฟอร์รี่ลดเที่ยวการเดินทางเรือจากวันละ สิบสอง เที่ยวต่อวันลดลงเหลือ เจ็ด วันต่อเที่ยวต่อวัน ส่วนเกาะช้างเฟอร์รี่ลดลงจาก สิบสอง เที่ยวต่อวัน นอกจากนี้โรงแรมที่พักบนฝั่งไม่รับนักท่องเที่ยว แต่จะรับเฉพาะเซลล์และคนในพื้นที่ในท้องถิ่นเท่านั้น
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ขอเจริญพร เช้านี้มองเห็นตะกร้ากับน้ำในตุ่ม นะซึ่งหลายคนมักจะ บ่นว่านะต้นทุนเนี่ยมีน้อย อยากจะได้อะไร ตักขึ้นมาก็ไม่เคยได้สักที ผิดหวังตลอดตั้งแต่ทำธุรกิจไม่เคยได้อะไรเลยขาดทุนตลอดทำอะไรแล้วก็ไม่เคยได้อะไร อย่างน้อยๆตักน้ำมาดูเหมือนจะไม่ได้น้ำ แต่ครูบาอาจารย์สอนว่าลองดูสิ มันก็ยังได้มาตั้งหลายหยดนะเนี่ย อย่าคิดว่าไม่ได้อะไรถ้าเราคิดว่าเราทำอะไรแล้วไม่ได้อะไรแล้วหยุดทำขนาดทำแล้วยังไม่ได้อะไรแล้วหยุดทำแล้วมันจะได้อะไร จริงไหมโยม ฉะนั้นถ้าหากว่าบอกว่าคว้าอะไรก็คว้าไม่ได้คว้ามากี่ทีหลุดมือไปทุกทีคว้ากี่ทีไม่เคยได้อย่างน้อยๆมันก็ติดมือมาตั้งหลายหยดนะเนี่ย นะก็ยังเปียกอยู่ที่มือ คืออย่างน้อยมันต้องได้บ้างชีวิตที่เคยล้มอย่างน้อยๆได้แผลมาก็ได้แผลมาเตือนใจว่าจะไม่ล้มซ้ำปากแตกมาก็รู้ว่าปากมันจะต้องไม่แตกซ้ำ อย่างนี้ถ้าคิดว่าจะไม่ได้อะไรเลยก็ขอให้มองว่าอย่าหยุดทำ นะไม่มีใครเลยในโลกนี้ที่ว่าหยุดทำแล้วจะได้อะไร ยิ่งต้องทำแล้วยิ่งต้องได้ถึงมันจะได้น้อยหน่อยแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ให้กำลังใจนะโยมนะสำหรับคนที่คิดว่าตักมาแล้วไม่ได้อะไรมันต้องได้อะไรบ้าง นะอย่างน้อยๆนะมันก็ยังเป็นเป็นเหมือนน้ำมนต์นะลดให้มันรู้สึกสบายใจได้ในสิ่งที่ได้ก็แล้วกันเท่าที่ได้แต่ต้องขยันต้องลงมือและต้องใช้ทักษะหาวิธีทำยังไงถ้ามันไม่ได้ก็ต้องทั้งมือนะทั้งมือทั้งอะไรต่างๆก็รูปแบบต่างๆก็แล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนทำยังไงให้มันได้บ้างถึงมันจะไม่ได้มันก็ยังพอได้บ้างอยู่ดีให้กำลังใจโยมนะใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันจะต้องขับเคลื่อนกันต่อไปก็ต้องขับกันต่อไป ไม่มีใครอยู่เฉยๆแล้วจะได้อะไร ไม่ได้อะไรแต่ก็ยังได้บ้างก็ยังดี หมดจะละ เจริญพรเช้านี้กับตะกร้า อนุโมทนาบุญ